ไอ้เสือส่งไปให้ป้าแม่นี่ ส่งไประดันอันตัวใส่ของมา
กล่องหกใช่ไหม กล่องใส่หกขวดมาก่อน
ไอ้เสือนี่
หกขวดบ่นะ
สามอันเนี่ยไป
อันนี้สิบสองสองสี่
เอาเอาหกขวดก่อน
เอาหกขวดก่อนสอง
เอาหกขวด
ใช่
มี
ก่อน
หกขวดก่อนสิบสองมันมีอยู่เอามาค่ะเอามาเก็บพอนี้ก็ได้มันจะไม่เกะกะจะได้ไม่เกะกะ อืม เพราะกล่องสิบสองมันต้องได้ใส่คอลลาเจนไปด้วยอยู่
มา เออสองมาแล้วก็ส่งลงมาหลังบัด เอา ไปร้านเอาไอ้แมงมาให้ เอามาให้เขาเห็น
คัสเตอร์
ที่มันอยู่ตรงนี้
นี่คัสเตอร์
ส่งลง
แดงสามส้มสาม
ค่อย เอามาทำ
มาหกว่ะ กล่องหกบ่
กองหกเด้นี่ ไปเลย
เดี๋ยว
วานอน
อืม
อะไร รักหนึ่ง รัก
จะได้ชัวร์ๆ
อ่ะกล่องหกมา
กองหก กองหกตาเสือ อืม
อะไรพัสดุ
ส่งบิลไปให้เพื่อน แล้วทีนี้
ไม่ใช่เลย
ก็เลยบอกว่าใครเป็นคนจ่าย เก็บค่าลำหนีรอบหน้าจากรอบได้ ไม่รู้บอก ที่ไปส่งของเมื่อวานเขามาเอาเงินเราแล้ว
ยังมีอยู่บ่
อืม
นี่สิบสิบสองมีรำอยู่สิบสอง สิบสองมีงานรำอยู่
สิบสอง
สิบสองกุมภา
อืม
ใช่แล้ว
ก่อนวาเลนไทน์ มีคนเอาไป
อืมเดี๋ยวนะก็จำไม่ได้ไป <laughs>
เขาคอยที่ทำกระโดดเห็นเลย
สามแรงสามคอลลาเจนสาม
อะไร
เน้นค่ะทำกระโดด
อืม อ่าเกือบลืมส้มซะแล้วไหมล่ะ
โอ้ย
มาเสีย
นะ เอา เอาอันนี้มาดู อันนี้จะว่า อันนี้ค่ะ อันที่สุดของแม่จะช่วย น้ำลงไป
หกบ่ นี่อะไร
มา มา
เฮ้ยให้ของคน
ส่งมาเป็นแบบนี้ทำแบบนี้
ดูบิลดีๆนะมีมีเหรียญด้วยนะ
เอ้ย
ดูดีๆมีดีให้ดู
พอหรือยังกล่อง
<laughs> ยัง
กล่องไหน สอง ว่า
คอลลาเจนสลาลาม คอลลาเจนสาม อ่ะกล่องหกมาเรื่อยๆนะจ๊ะ
ไม่ว่าเอาคัตเตอร์มา
คัตเตอร์อยู่ที่ปั๊ม
อ่า
คอยคัตเตอร์อยู่ไหนวะ
ได้แล้วได้แล้ว
มาไว้กล่องหรือเปล่าเนี่ย
เอ้า
แดงสีส้มสอง
แดงหกส้มหก
ไม่ แดงหกส้มหก
เออ ตัวติดตัวไหนล่ะ
อันแดงนี่ล่ะ
จบเจือได้
เอาแล้วตัวบินนั่นเนสัน
ไม่รู้มันหายไปไหนสงสัยอยู่ในกล่องหรือเปล่า
โอ้ยแกะใหม่นะบัดโดนจบเจือ
เอาไปเฮ็ดอยู่ผู้เดียวมาให้ข่อยเบิ่งเจ้าของแผกละข่อยจะรู้นำบ่บัดนี้ เจ้าของกับแผกละแม่
ก็ก็หาบินอยู่
พี่เสือเจ้าเป็นอะไรกับค่อย จะเอาของค่อยทุกอันเลยเนี่ย
ค่อยหาจังหวะใครเผลอก็ยึดหมด
ห้ามลงกล่อง
แล้วบินนี้มันหายไปไหน
เอาเจ้า
แกะดูอยู่ในกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แกะดูในกล่องแกะดูในกล่อง
เอาให้ชัวร์นะเอาให้ชัวร์จะจะ
จะได้ชัวร์
ค่อยๆทายใจเย็นๆดูดีๆดูทีละบิน
อันนั้นของเจ้าติดอะไรนั่นน่ะ อันนั้นสิบสองหรือเปล่าหก
อันนี้หก
แล้วบินอยู่ไหนบัดนี้น่ะ
เออหก
ก็หาบินอยู่นี่แหละ เกือบแล้วนะเกือบค่อยติดแล้วนะ
แต่ว่าจะว่าติดแล้วเจ้าสิไปแนวใด
เกือบติดแล้วนะเมื่อกี้นี้ให้เจ้าดูให้นะ เอามีดมาคัตเตอร์มา
ใครกำใจกับชีวิตจังเลย
ๆดูพระดีๆนะใครจะเป็น
ส้มสองแดงสี่
คอลลาเจนสาม
อ่าไม่รู้
แดงสาม ส้มสามโอเค
ไม่มีก็แสดงว่ามันอยู่ในกล่อง
โอ้ยรอ
ก่อนแพ็คก็ดูรอบหนึ่งก่อนแปะสติ๊กเกอร์ก็ ตรวจอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
ให้ชัวร์ให้ชัวร์อย่าเพิ่งมั่ว
เป็นธรรมดา
โอเค
ไม่ สว
มันไม่ใช่ธรรมดานะจะให้สวเรื่อยนะ
ได้
สวประจำ
คอลลาเจนสาม กล่องหก
เอาไปเสือทง
ออกมา
มันแมนบอก มันแมนอยู่นะ มันพอดี
เห็นกระสูบ
บ่เห็นบ่
อืม แสดงว่าเฮ็ด
แกะแล้วไม่เห็นบ่
อย่าหลงกล่องนะ
แสดง แสดงว่าเฮ็ดเฮียบ่
มันไม่อยู่ในกล่องอื่นบ่เจ้า
แสดงว่าของกอง
มันคือเท่าไหร่นั่นน่ะ
อย่าเพิ่งใส่ก็แล้วกัน
กล่องอื่นอะไรเจ้าเจ้าบินอื่นใส่ในกล่อง หรือเปล่า
ไม่น่านะเพราะว่าเขาแพ็คกล่องแล้วแล้วค่อยถึงเอาอันนี้
เจ้าเห็ดได้จะกล่องละกล่องของเจ้านะ
นั่นแหละกล่องเดียวนั่นแหละหกแดงหก
แล้วตัวนี้ตัวที่สอง
เออตัวนี้ตัวที่สอง
งั้นแกะหกมันก่อนเลยแกะหกออกมาด้วย
แกะแล้วได้อัน
ฮะเผื่อมันอยู่ในกล่องหกทำไง แดงสามส้มสาม ว่ามันคิดหาผู้บ่าวฝรั่งอยู่บ่เนาะ ลืมหมด จะเอาข่าวเอาออกเนาะ คือหาบ่าวฝรั่งบ่เด้เนาะโอ้ยเนาะ
คิดหาผู้สาวฝรั่ง
ฝรั่งอยู่
พี่ดันมาทางหลังจะถึงว่าจะได้คนได้ มาพี่ดันยากนะคน
ไฟผูกแขนเราอยู่บนโต๊ะเอาใส่ให้เพื่อนด้วยนะ เพราะคนนี้ระบุไฟผูกแขนด้วย
มีไหม มันไม่มีติดก้นเลย
ไปคอลลาเจนสาม
ได้ผูกแขนให้ใครป้า
ให้ เอฟ ซี นี่ไงใส่ในนี้ไปเลย
อ๋อเหรอมา
อยู่ในบนโต๊ะหรือเปล่าค่อยไฟผูกแขนมาจากพระธาตุพนมน่ะ
<coughs> ไม่ดานไปดูที่บ้านได้ผูกแขนมันโต๊ะป้ามีไหม
เรากำลังเครียดหากล่องอยู่เจ้าไปเอาโลด
เออให้แกพักสมองแล้วแกไม่ต้อง
บ้านนี้ห่อไหม
ฮะ
ทำก็ได้
ไม่ได้ห่อเลยน่ะ ใส่ให้ดี แดงหกคอลลาเจนสาม
ว่าห้าเลยแพ็คเอาเอา
ปทุมธานี
ต้องพักสมองกับคุณด้วย
แดงหก
น่าจะ
เออ
เมื่อวานค่อยแพ็คมีกำแพงเพชร
ให้คู่หูคอยแพ็กสมองกัน
แล้วมาที่นี่
อ่ะเสืออันนี้เดียวเดียว
มันจะเป็นตัวใดบัง
เหลืออะไรหกเหรอ อ้าว มันไม่มีหกแล้วนะแถวเนี้ย
เปิดดาบมันบอก
แต่ว่ามัน ไม่น่าใช่นะเพราะว่าค่อยตัวนี้แล้วค่อยถึงได้เอาอันนี้มาแพ็ค
แดงสิบสอง
จากนั้น เพราะว่าเราติดป้ายแบบนี้เราก็
ไม่เจอเลยนะจ๊ะ
ไม่
เขาบอกค่อยก็ไม่
มันแล้วมันไปอยู่ตรงไหนล่ะ
ค่อยก็ไม่น่าลืมใส่นะเขาบอกเขาน่าใส่อยู่นะ ค่อยก็ไม่ได้คิดฮอดผัวฝรั่งนะค่อยก็ได้ หรือค่อยคิดวะ <laughs>
คำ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  คำก่อนเที่ยง
หอผู้บ่าวเรียกงัวบ่ไม่ได้
พี่บ่าวเลี้ยงวัวบ่
หอผู้บ่าวเรียกงัวแล้ว
ปะดา เอาผู้บ่าวเลี้ยงวัวบ่
เดี๋ยววันอาทิตย์จะพาเมื่อออกนี่ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม งั้นก็เอาไว้ก่อนอันหกอ่ะ ก็เอาไปแทนในที่ยังไม่แพ็คก็ได้แต่เพราะมันห่อไปแล้วนั่นน่ะ
ก็
จะบอกจะแพ็คสองลังเนาะจะแพ็คสองกล่องมันน่ะ
เออก็ทำได้แค่สองกล่องนี่แหละ
อ่า เขาอาจจะลืมก็ได้ เขาอาจจะลืมก็ได้ถ้างั้นน่ะก็ไม่แน่เหมือนกันแต่เขาไม่ค่อยใส่ทุกอันอยู่ อย่าบอกนะเฮียนะมูนันเฮียนะมูพื้นกองน่ะตั้งไว้ยัง
ไม่น่าจะถือไปนะใครจะถือ
แดงสามสมสาม
ป้าที่กองสามเลย
ฮะ โอเค
พอแล้ว พอแล้วยัง
พอแล้วพอแล้วพอก่อน
สองกล่องก็พอแล้ว อ๋อ เอาเอาเข่าติ่งไว้เอาตีนมันติ่งไว้ เออ
ไม่ซื้อ
เสื้ออันนี้เป็น อยู่ในอยู่ในเตรียมไว้อยู่สามอัน ให้ไอ้ฟูไปมาก็ได้คาเฟ่
เอาอะไร
เราของเราให้เพราะมันหมด มีสามกล่องให้ให้ป้อมจัดไว้ให้อยู่ตรงหลังตู้กระจกนะ คาเฟ่ แดงสามส้มสามโลชั่น สอง
อ้าวเสือหมดแล้วเสือ เสือ แต่ละ เอานี้ให้นะ นี่
ไม่ไป
โลชั่นสอง ลังโลชั่นมีแกะไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีลังที่แกะเลยบ่ ไม่มีเนาะ แกะใหม่บ่
ก็ใช้ได้อยู่ กาแฟ ใส่กล่องไหน
กล่องแบนๆสัก กาแฟกล่องอะไรกล่องนั้นก็ได้มั้ง
ไปแล้ว
กล่องเล็กเล็กเล็กกว่าไอ้ที่เราใส่เนี่ยเล็กเล็กกว่าหกขวดอ่ะ
กล่องนั้นนะพี่เสือ ออกไปแล้วเขาสั่งให้อ่ะ บอก
อะไรครับ
ใช่ไหม
ไม่ได้
กล่องขนาดไหนสั่ง
ก็ของดีนะ
กล่องนี้บอก
อืมใส่ไปเลย อ่ะปลาดาเมื่อกี้แดงหกอยู่ไหนที่ว่าใบไม่มีใช่ไหม แดงใช่ไหม มีรังไหมล่ะ อ่ะไปบ้านเอาไปให้แกใส่บินนั้นน่ะ ตัวนั้น มีผ้าตัวนั้นน่ะจะไปนั้นไปใส่ แดงหกส้มหก
แดงหกส้มหก
อะไร
แดงสามส้มสาม
เรียบร้อย
มันไม่ได้
พลาสเตอร์
แล้วลังค่อยเปิดตูดมันไปที่เลย
ตอนนี้ได้จ้ะ นี่น่ะ
แม่ด่า
ลังตัวค่อยเปิดตูดมันไปที่เลยละ
เอาค่อยกับโบฮู้คือกันค่อยก็นั่งอยู่นี่
ไม่ยังอีกบาทเนี่ย
ค่อยก็ว่าเจ้าเขาสิให้แล้วนี่นั่งข้างเรานี่จังได้ละทางคน
ไม่ลังที่เปิดตูดนะมันไปที่เลยเหรอ
ฮะ
ทำไม ตูดหายบอก
ก็บ่แม่
กล่องที่เปิดตูดที่หาน่ะนะกล่องที่เปิดตูดหาน่ะนะ
ฮะ
กล้องตัวใดกล้องเปิดตูดหกหรอบ่
เออนี่เปิดตูดหกเลย
มันสิเป็นลายตางอะไรบาทเนี่ยบินหายเสร็จแล้วกล้องหายอีกบาทเนี่ย
ค่อยก็บ่จักแล้วค่อยหากันแค่กล้องเดียวหนึ่ง
หาบิน หาบินเจอแล้วกล่องหายแล้วตอน
กล้องมันห่างเลยนะสิให้มันไปได้ชิดขาดจีบ่
เจ้าละถามค่อยอยู่ค่อยหากันแค่กล้องเดียวหนึ่ง
โอ้ย ข่อยกินหมกชิดาแก้เครียดกัน
เริ่มเจ็บหัวคือกันละ